แล้วทำไมเค้กไม่คิดจะบอกพี่บ้างไงเล่ะเค้กก็ไม่ได้อยากไปสักหน่อยแต่ซันนี่กับนาเขาบอกพี่นะว่าเค้กรอทุนนี้มานานมากทุนนี้มันคือความฝันของเค้กไม่ใช่เหรอเค้กจะไปได้ไงเค้กต้องอยู่ช่วยลุงก่อนเค้กไม่ต้องห่วงพี่เลยนี่พี่โตแล้วนะไม่ใช่แค่ลุงหรอกแม่ด้วยละ่ะเค้กเป็นห่วงแม่ ทั้งหมเค่ะไม่ทานโลองเด็ดไลยส่งเอกาสารคือเมื่อวานนะพี่ส่งทุกอย่างให้เค้กไปหมดแล้วฮะก็พี่บอกแล้วว่าพี่โทรหาทุกคนรวมถึงแม่เค้กด้วยพี่ก็เลยขอให้แม่เค้กเอาเอกสารมาให้พี่แล้วพี่ก็จัดการส่งให้เค้กเรียบร้อยแล้วครับนี่ลุงกับแม่ร่วมมือกันเหรอใช่ เพราะาเรื่องนี้มันคืออนาคตของเค้กเค้กไม่ควรปล่อยโอกาสนี้ไปลุงฝังพี่นะเค้กชีวิตพี่มาถึงข่านี้แล้วเนี่ยพี่ผ่านมาทุกอย่างแล้วทั้งจุดเริ่มต้นจุดสูงสุดพี่ทำหมดทุกอย่างแล้วแต่ชีวิตหนูเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นเค้กเพิงเรียนจบเค้กัะมีความฝันที่ต้องเดินตามหา ต้องทําให้มันสําเร็จให้ได้เคกเคยบอกพี่ไม่ใช่เหรอว่าเคกอยากเป็นนักแต่งหน้า special effect ที่คอลิวดต้องตกตะลึง <c oughs> ต้องทำให้ได้ฟังพี่นะเคกเคกไม่ผิดเลยนะที่อยากตามความฝันงตัวเอง <c oughs> แล้วเราจะเป็นไงอะลงุงลองดิสเ a น c ์ l o v วอะ ไม่รอดเยอะแยะเลยนะก็จริงไม่รอดก็เยอะแต่รอดก็มีเยอะอยู่นะแล้วเราถ้าเค้กกังหมดแล้วก็พี่ย้ายไปอยู่กับเค้กได้นะช่วงแรกปรับตัวหน่อยอีกแป๊บเดียวพี่ก็ชินไปอยู่ด้วยกันเลยไมล่ะแต่เค้กบอกว่าโอเคเค้กคงจะดูงี่เง่ามากเลยเนาะ ลุงจะต้องมหยุดทุกอย่างถ้าไม่เค้กสบายใจแต่ไม่ใช่อ่ะลุง <S <S> <S> <S <S> ลุงเราต้องรอดนะเราต้องรอดสิเราสองคนผ่าเรื่องลาโอ้โหแย่กว่านี้หนักกว่านี้มาตั้งเยอะ แค่ไปรเรียนเมืองนอกเองสบายมากสบายมากบามากขอบคุณนะคะลุงให้ขอบคุณจริงๆ